ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่สูนย์นะครับผม จันทวัณโณนะครับผม วัดป่าอิสระธรรมครับ จังหวัดสกลนครครับ เอามาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผม เป็นรุ่นพยัคฆ์ราชาโชคนะครับ รวยพันล้านนะครับผม รุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญสวยมากนะครับผม ของหลวงปู่สูนย์ครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ไม่ค่อยได้เจอในสื่อสารออนไลน์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ ผมก็เลยเอามาลงให้กับทุกท่านนะครับผมได้ดูได้ชมกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่สูนย์นะครับผม นั่งเต็มองค์เลยครับ ด้านล่างก็จะเป็นเสือนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆนะครับผม ใบหน้าของท่านนะครับผม หลวงปู่สูนย์นะครับผม ด้านบนของเหรียญครับ ด้านล่างของเหรียญก็จะเป็นเสือนะครับผม ที่อยู่ด้านล่างของเหรียญเลยครับผม เป็นหลวงปู่สูนย์นั่งบนเสือนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับผม เป็นเหรียญที่สวยมากเลย เดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผม ด้านบนสุดเลยครับ ก็จะมีโค้ดนะครับผม ตอกอยู่ด้านบนของเหรียญนะครับผม ตรงกลางของเหรียญนะครับผม ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ แล้วก็เป็นยันต์ตะกร้อนะครับผม อยู่ตรงกลางของเหรียญเลยครับ ล่างสุดก็จะตอกโค้ดนะครับผม เป็นเลขนัมเบอร์นะครับผม ทุกเหรียญนะครับผมต้องมีเลขนัมเบอร์นะครับผม เหรียญด้านหลังหลวงปู่สูนย์รุ่นนี้สวยงามมากนะครับผม แล้วก็ลงยาแดงด้วยครับผม ตรงยันต์นะครับผม แล้วพระปิดตาก็ลงยานะครับผม เป็นหลวงปู่สูนย์ท่านจะวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ถ้าใครไปกราบท่านไปขอพรจากท่านนะครับผม วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เหรียญสวยๆนะครับผม เอามาให้ได้ดูได้ชมกันนะครับผม ของหลวงปู่สูนย์นะครับผม จันทวัณโณนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ